แม่ออนกลับมาจากวังแล้วหรือ แม่ออน เข้าไปทำอะไรในห้องฉัน แม่บัว
น้องเองเจ้าค่ะ พี่นพคิดว่าผู้ใดหรือเจ้าคะ
นี่แม่บัวเข้ามาทำอะไรในห้องพี่
พี่นพมานั่งก่อนสิเจ้าคะ
แม่บัวนั่นแหละ ออกไปจากห้องพี่ พอยง พอมัน
ไม่มีใครอยู่หรอกเจ้าค่ะ
นี่แม่บัวคิดจะทำอะไร
น้องก็แค่ตั้งใจอยากมาหาพี่นพ น้องไม่เคยได้อยู่กับพี่นพสองคนเลยสักครา
เลยทำตัวเยี่ยงนี้ นี่แม่บัวคิดอะไร มีรักเกียรติรักศักดิ์ศรีของตัวเองเลยงั้นหรือ
น้องคงดูน่ารังเกียจมากในสายตาพี่นพ พี่นพถึงได้พูดจาผลักไสน้องถึงเพียงนี้ น้องผิดตรงไหนเจ้าคะ พี่นพถึงได้พูดจาดูถูกน้องเยี่ยงนี้
มิใช่เยี่ยงนั้น
น้องไม่ได้ตั้งใจทำให้พี่นพลำบากใจเลยนะเจ้าคะ น้องแค่ยึดมั่นในคำมั่นสัญญาที่ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายคุยกัน น้องผิดด้วยหรือ
แม่บัวไม่ผิดหรอก พี่รู้มันมิเป็นธรรมกับแม่บัวนะ ที่แม่บัวต้องมารอพี่ แต่พี่ คิดกับแม่บัวแค่ น้องคนหนึ่ง
พี่นพ
แม่บัวอย่าร้องไห้เยี่ยงนี้สิ ถ้าใครมาเห็นเข้าจะว่าพี่รังแกแม่บัวได้
พี่นกจะสนใจอะไรเหรอเจ้าคะ น้องอยากจะตายไปต่อหน้าต่อตาพี่นกให้หายอายนะ
แม่บัว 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 แม่บัวหยุดเดี๋ยวนี้แม่บัว
ปล่อยน้อง ตาย
แม่บัว
พี่นก น้องไม่เคยรักผู้ใดนอกจากพี่นกคนเดียว
ปล่อยพี่
ขอบคุณหม่อมทศที่มาส่งนะเจ้าคะ
และแม่ออนจะมิบอกฉันหน่อยหรือว่ามีเรื่องอะไร
เอาไว้ฉันแน่ใจก่อนแล้วฉันจะเล่าให้ฟังนะเจ้าคะ แก้วไป
เฮ้ย นั่นมันคุณอ่อนนี่หว่า เฮ้ย เอ็งจะไปไหน จะไปขวางไม่ให้ขึ้นไปกวนคุณบัวบนเรือนสิวะ
เอ็งจะไปขวางทำไมวะ ให้ขึ้นเรือนไปแบบนั้น ดีอยู่แล้ว
พี่บอกให้ปล่อย
พี่นก
แม่บัว
พี่นกใจของน้องมีเพียงพี่ผู้เดียวนะเจ้าคะ
ปล่อยพี่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวใครมาเห็นเข้า
พี่นก
คุณหลวง
แม่ออน
คุณหลวงอยู่เรือนไหมเจ้าคะ คุณหลวง
พี่นก พี่นก
คุณหลวงฉันมีเรื่อง
เหตุใดคุณบัวถึงมาอยู่ในห้องนอนของคุณหลวงได้เหรอเจ้าคะ
แม่ออน ฟังฉันก่อนนะแม่ออน
BugabooInter